วันนี้ก็เป็นวันดี เอาครูบาป้อบุญชุ่มได้มาเมตตาปันวัดสบหลวยเฮาเจ้าข้า เรื่องแม่เฒ่ายอด เมตตาปันหมู่ปี้จุมน้อง ป้อหนานเงิน จุผู้จุคน จะได้อยู่ดีมีสุข อายุมั่นยืนยาว เป็นวัดเป็นจอง เดี๋ยวในคุณหลวงเฮา ป้อพญาทิพย์มนต์ ป้อพญาคำปัน ตึงอาหลูหมู่ปี้จุมน้อง โหเป่าเจริญ สร้างวัดสร้างวา แป๋งธาตุแป๋งธรรม อยู่ดีมีสุข อายุมั่นยืนยาว จุผู้จุคนเด้อ พระอาจารย์ก็หมอกัน ปันเท่าไหร่ กาปามุญจันโต สัพเพ สัพเพอินตา สัพเพพรหมา สัพเพยมมาราชา อ้าว เราปะไขนอนนี่เนี่ย สิไม่ทำนี่ ไขนอนเนี่ย ผัวก็แป้งตุ่มหน่อยเนอะ มากินข้าวกินผักนอนนี่ ได้ขี่เฮือล่องน้ำคลองอ่ะ ไปตาน้ำคลอง ในสมัยเก่าเขาว่าในเรื่องว่า สัพเพยักขา สัพเพยักขี สัพเพกุมภัณฑา สัพเพกุมภัณฑี สัพเพกินนารี สัพเพกโรธา สัพเพกุโรธี ตา สัพเพมนุสสานะ สัพเพมนุสสา สัพเพอมนุสสา สุขิตา
上那边嘛，上那边嘛，上那边上嘛。哦，不好意思，不好意思。好，来。
คำขวัญเฮา ตึงอาหลู หาทุกคนทุกคน ที่จอมเมืองว่าเชียงใหม่นะ อันนี้นะ อาหลูที่จอมเมือง ขอคนได้สาธุอนุโมทนาเชิญครับเลยครับ เป็นวาระวันดี ที่สุภาเตยมังคลาคาถามีแด่พระเสริฐ อยู่ลำเลิกยิ่งกว่ามือและวันยามทั้งหลายบันนี้กฎหมายมีศรัทธาป้ายบ้านยุ่งเมืองรวยบ้านนานาติสะ อานุติสาทั้งหลายมนต์ทุกผู้ทุกคนทุกบ้านทุกคงทุกขอจงเอิญทุกผู้ทุกคนไปเมืองรวยเมืองบะเชียงค้างเมืองน้ำปานเจ้านายหลวงหัวเป่าโอเจดินเป็นเก่าแพ้วเลยพอพญาที่สมบัติก็พญา ในอาณาปันพ่อจะได้มาที่ตางซาเป็นหนองตะกาคายกานานาติสาทั้งหลายมนต์จะมาไหวบูชาพระมหาเจดีย์ตาเจ้า ผู้ตัดพระเสด็จตาพระเจ้าพระจันทร์ได้มาไหวมาจ้าในวันนี้ยังมีเป็นวันเดือนหาปี ก็เป็นวันนาบริสุทธิ์